คลิปนี้จะแนะนำวิธีแก้ภาวะเบิร์นเอาท์นะคะ ภาวะเบิร์นเอาท์เนี่ยเกิดจากการที่หมดกำลังกายกำลังใจในการทำงาน เพราะว่า 1. พักผ่อนไม่เพียงพอ 2. ใช้พลังชีวิตมากเกินไป และ 3. ติดอยู่กับภาวะจำเจนานเกินไป นั้นก็ต้องแก้ให้ตรงตัว ในเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ต้องรักษาสมดุลของชีวิตให้ได้ ส่วนของการหมดพลังชีวิตนั้นก็เพราะว่าการเอาพลังกายพลังใจมาใช้งานมากเกินไป การจะเพิ่มพลังชีวิตได้ตรงตัวก็คือการฝึกสมาธิ เพราะการฝึกสมาธิเนี่ยจะทำให้จิตนั้นได้พักลึก แล้วก็ได้พบกับความสุขสงบ ทำสักวันละประมาณ 15 นาที ภาวะนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น และ 3 การติดอยู่ในภาวะจำเจเนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ได้ไม่ยาก แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะนิสัยของคนนั้นนะถ้าเราติดอยู่กับความซ้ำซากมากเกินไป หรือติดอยู่ในลูปเนี่ย จิตมันเกิดความหนืด สมองมันก็จะชา ดังนั้นจะต้องออกไปแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้รู้สึกจิตมันมีความสดชื่นและตื่นขึ้นมา เช่นหากไม่เคยฝึกสมาธิเนี่ยก็หยุดตั้งคำถามแล้วออกหาคำตอบ จะได้รู้ไปสักทีว่าการนั่งสมาธินั้นดียังไง ส่วนการเยียวยาเรื่องภาวะจำเจเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ไปแช่น้ำตก เพราะว่าน้ำที่มาจากน้ำตกเนี่ยไหลผ่านภูเขาทำให้เต็มไปด้วยแร่ธาตุ บริษัทที่อยากจัดทริปแก้เบิร์นเอาท์เนี่ยให้ทำทั้งสองอย่างคือสมาธิและน้ำตก เพราะการไปเที่ยวทะเลอย่างเดียวจะได้แค่การเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ทั้งสมาธิและการแช่น้ำตกเนี่ยจะช่วยเยียวยาและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจทั้งระบบ